คำว่าจิตอาสาล่ะคะ สำหรับหนูมันคือการที่เรา ทำอะไรสักอย่าง โดยไม่ได้หวังว่าเราต้องได้อะไรกลับมาเป็นเงินเป็นทอง แต่สิ่งที่เราได้คือเรารู้ว่าเราได้ทำแล้วทำแล้วแบบ มันพัฒนาสิ่งที่มันเดิมอยู่แล้วให้มันดีกว่า เพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ถ้าจะถามว่ามันควรเริ่มจากตรงไหน มันต้องเริ่มจาก mindset ข้างในเราก่อน พอเรามี mindset ที่ว่าเราอยากให้คนอื่น เราอยากทำเพื่อคนอื่น มันก็จะ ส่งผลออกมาถึงการกระทำเราก็จะมีโอกาสมีจังหวะในการที่จะไปทำอะไรเพื่อคนอื่น เริ่มจากจุดเล็กๆเลย
ก็ ตอนที่ก่อนจะทำโครงการก็ไม่ได้คิดถึงอะไรขนาดนี้จนแบบ ได้มาเริ่มสังเกตเริ่มเห็นสิ่งที่คนอื่นเขาขาดหายไปก็เริ่มรู้สึกแบบว่า เออเราก็ควรที่จะ ร่วมมือช่วยกันแก้ไข ปัญหาให้ดีขึ้น ให้เขาได้มีสิ่งที่ดีเหมือนเราบ้าง
จิตอาสาในความหมายของดิฉันนะคะก็คือการทำประโยชน์ต่อสังคม โดยเราเนี่ยไม่หวังสิ่งตอบแทน เราทำด้วยความเต็มใจ สมัครใจ ด้วยความพร้อมทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ แล้วก็ไม่ทำเกินตัวเองทำแต่พอดี โดยไม่เดือดร้อนตนเองแล้วก็ผู้อื่น อาจจะเป็นการช่วยเหลือด้วยการลงมือลงแรง น้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็หรือจะเป็นการบริจาคสิ่งของอย่างนี้ก็ได้ เป็นเงิน เป็นเสื้อผ้า เป็นหนังสือ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
การทำจิตอาสานะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันคือการทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมนะครับผม การทำจิตอาสาตอนแรกผมมองว่ามันคือการที่จะ ช่วยเหลือสังคมในยามที่สังคมขาดแคลนนะครับแต่อันที่จริงแล้วเราสามารถทำจิตอาสาได้ ตลอดเวลาเลยนะครับผม เพราะว่าการทำจิตอาสาคือการช่วยเหลือสังคมนะครับเติมเต็มความต้องการนะครับผมไม่จำเป็นต้องรอให้สังคมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือหรือว่าขาดแคลนครับ
ถ้าพูดถึงงานจิตอาสา นะครับคำว่าอาสา มันก็ต้องเป็นการที่เราเนี่ยอยากจะทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นกิจกรรมหรืออะไรต่างๆด้วยความเต็มใจจริงใจและก็พร้อมที่จะทำจริงๆโดยการทำงานจิตอาสาต่างๆนี้ ต้องไม่ใช่การบังคับนะครับต้องเป็นการที่เราเนี่ยอยากจะลงมือทำทั้งแรงกายแรงใจเพื่อที่จะ ให้ ผู้คนหรือสังคมให้เกิด มีความสุขและก็ได้รับประโยชน์สูงสุดครับ
จิตอาสาในความคิดคือ การมีจิตที่จะอาสา ไม่ใช่การบังคับ จิตอาสาคือการช่วยเหลือเผื่อแผ่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
จิตอาสาในความคิดก็คือการที่เรา เสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของสังคม
จิตอาสานะคะก็คือ การที่เราทำประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน หรือจะเป็นการช่วยเหลือคนแก่ คนยากไร้นะคะ หรือเป็นการมอบโอกาสให้กับคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้น โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
ค่ะการทำจิตอาสาในความคิดของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าการทำจิตอาสาเป็นงานที่ต้องทำด้วย แรงกายแรงใจ หรือว่าอาจจะเป็นกำลังทรัพย์ หรือ การที่เราไปเปิดหมวกเพื่อ ที่จะให้ได้เงินมาทำไปซื้อของมาทำกิจกรรมต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของ หรือแม้กระทั่งการ ทาสีหรืออะไรต่างๆค่ะ
สำหรับคำว่าจิตอาสาของข้าพเจ้านะคะ เป็นสิ่งที่เราทำด้วยความสมัครใจของเราเองไม่ได้ถูก ใครบังคับมาเป็นสิ่งที่เกิดจากจิตสำนึกภายในจิตใจของแต่ละคนที่ว่าจะมีสำนึก ถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากน้อยเพียงใดค่ะ
ครับผมสำหรับผมนะครับคำว่าจิตอาสาเหรอครับ ผมคิดว่ามันคือการที่เราทำอะไรต่างๆหรือการให้ คือ การทำให้คนอื่นนะครับมีความสุขหรือ เป็นประโยชน์ของคนอื่นนะครับโดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนหรือไม่ได้หวังอะไรตอบแทนกลับมา ที่ตัวเราเลยนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า คำว่าจิตอาสานะครับคือการให้ครับ การให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม หรือว่าต่อผู้อื่นครับ ถ้าถามว่าการทำจิตอาสาควรเริ่มตั้งแต่ตรงไหน ผมก็คิดว่า ควรเริ่มตั้งแต่ตนเองก่อนครับ การที่เราช่วยเหลือรู้จักแบ่งปัน สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้อื่น ก็เป็นการให้ที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ
ค่ะสำหรับจิตอาสาในความคิดของดิฉันนะคะก็คือการที่เราตั้งใจหรือแบ่งปันสิ่งต่างๆให้คนอื่นโดยความเต็มใจค่ะเหมือนกับวันนี้นะคะเราก็ได้มาทำ BBL ให้กับโรงเรียนสามัคคีนะคะก็เป็นการ ร่วมมือร่วมใจของนักศึกษาเพื่อที่จะช่วยโรงเรียนค่ะ การได้มาวันนี้นะคะถึงจะมีอุปสรรคต่างๆแต่พวกเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ค่ะ